ปานินปานิน
วันนี้วันนี้ตักตักตัก
พ้นสวิงพ้นสวิงพ้นสวิง
มันสวิง
เราก็ถึงมาทำงานแล้วสมองมาทำงานแล้ว
ใจเย็นใจเย็นมานะ เปิดเบรกด้วย
เอ๊ะไม่ต้องอัดกระดอกกระเดี่ยวที่ลงโลกเนี่ย
ปลานวลจันทร์บอ
ฮะ
ปานินบอ
วิ่งเหรอ มันวิ่งปะมันโขกไหมโขกยึกๆไหม
ปานินหรือเปล่านักเขียนปานินเด้
เออ มา ปล่อยมา
นักเขียนปานินปานินนี่
อ๋อ
โอ้ย
นวลจันทร์นวลจันทร์ยี่สก
นวล
ตักแม่
ยกยก
มันโยกเนี่ยมันติดเนี่ยมันหูแล้วนี่
อ้าวมุดแล้ว
โอ้ย นวลจันทร์
โอ้นวลจันทร์เออเนี่ย
ไอ้ยาวนวลจันทร์
ฮะเหรออืมใหญ่อยู่นะเท่าแขนนู่นน่ะนะ
เออ ทอดหูเดียว
นึกว่าปลานิ้นเหรอ
ทอดหูเดียวปลาปลาปลานั้นหายาก ต้องเก็บไว้ก่อน